ความสุขใจ ใจเป็นสุขใจมีหน้าที่รับอารมณ์ เมื่อรับอารมณ์แล้วใจก็ย่อมมีความรู้สึกเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างเฉยๆบ้าง ความสุขนั้นน่าปรารถนา คือเรารักสุขเกลียดทุกข์ชอบความสุขนิยมความสุข ความสุขเป็นความรู้สึกของใจ ปรารถนาให้ใจเป็นสุข แต่ที่มาของความสุขคือความรู้สึกเนี่ยมันมีที่มาอยู่สองทาง ทางหนึ่งเป็นทางที่เริ่มต้นที่ความเห็นไม่ถูกต้อง อีกทางหนึ่งก็เป็นทางที่เกิดจากความเห็นที่ถูกต้องแล้ว ดังนั้นความเห็นผิดความเห็นถูกมันเป็นจุดเริ่มต้น ถ้าเรามีความเห็นถูกต้อง ความสุขใจหรือโสมนัสก็จะเป็นสุขโสมนัสที่ดี เพราะเกิดขึ้นจากเริ่มต้นที่ความเห็นถูกต้อง ความเห็นถูกต้องเนี่ยเป็นความเห็นที่ไม่เบียดเบียน ไม่ละเมิด ไม่ทำการเบียดเบียนล่วงเกินกัน ทำสิ่งดีงาม ทำบุญทำกุศล แล้วเกิดความสุขใจโสมนัส เมื่อได้ทำในสิ่งที่ตนพอใจและเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ความสุขก็จะเกิดได้และเกิดได้อยู่ร่ำไป เพราะตนนั้นมีความรู้มีความเข้าใจ เราก็จะรู้จะเข้าใจว่าทำอย่างไรให้เกิดความสุขโสมนัส เราจะไม่หาความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่น ซึ่งมันต่างจากคนที่มีความเห็นผิด ทำในสิ่งที่ตนยินดีพอใจด้วยความเห็นผิด แสวงหาความสุขจากการเบียดเบียน ไม่ว่าจะในคนในสัตว์ เมื่อทำได้ก็จะเกิดความยินดีพอใจ มีความสุขใจ มีความโสมนัส อย่างนี้เขาเรียกว่ามีความสุขโสมนัส มีใจที่ประกอบด้วยความเห็นผิด ผู้ที่มีความรู้มีความเข้าใจในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมจะหาความสุขโสมนัสจากสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลงดเว้นจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน มีความปรารถนาดีต่อกัน ภาษาที่นิยมก็คือการแผ่เมตตา ดังนั้นการแผ่เมตตาคือมีความรักมีไมตรีต่อกันนั้น จึงนำมาซึ่งความสุข ความสุขอย่างนี้เป็นความรู้สึกของใจ เมื่อใจมีความสุขการดำเนินชีวิตก็จะเป็นไปได้ด้วยดี ไม่ว่าจะทำกิจการงานใด ทำด้วยจิตใจที่ผ่องใสเบิกบาน งานการนั้นก็จะเป็นไปอย่างดีทำให้เป็นคนที่เห็นในความสำเร็จของตนได้อย่างไม่เบียดเบียน ก็ยิ่งเกิดความยินดีพอใจ มีสุขกับการใช้ชีวิต ถึงแม้ว่าความสุขโสมนัสจะเป็นเพียงความรู้สึกของใจ แต่ถ้ารู้จักวิธีที่จะทำให้เกิดขึ้นมาได้ ชีวิตจะดำเนินไปได้อย่างดีดังนั้นแล้วการทำความรู้สึกบนพื้นฐานของความเห็นถูกต้อง จึงเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่ง บุคคลผู้ต้องการความสุขโดยไม่เบียดเบียนกัน คือไม่หาความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่น ก็ควรที่จะปรับทิฏฐิความเห็นให้ถูกตรง ให้มีจิตวิญญาณที่ประกอบด้วยญาณปัญญา รู้จักความดีงาม รู้จักสิ่งที่เป็นประโยชน์ รู้จักสิ่งที่เป็นสาระ ดังนี้แล้วความสุขโสมนัสก็จะเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากบุญกุศล อยู่ในแนวทางคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเมื่อจิตใจดีงามอย่างนี้ ความดีอย่างอื่นก็จะหลั่งไหลมา ทำให้ชีวิตนั้นมีความมั่นคงดี มีความแข็งแรงของจิตใจที่จะฝ่าฟันอุปสรรคที่มันเกิดขึ้น ไม่ท้อแท้ไม่ห่อเหี่ยวในใจ เพราะจิตใจมีความสุข ดังนั้นแล้วผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมก็ควรที่จะทำให้เกิดสุขโสมนัสในใจ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานของการประพฤติปฏิบัติธรรมในขั้นต่อๆไปได้เป็นอย่างดีนั่นเอง